สวัสดีจ้า มีหลายคนถามว่าอิ้นแท้เป็นยังไงนะ อันนี้ของเราเป็นของหลวงปู่คีวัดศรีลำยองจังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ ราคา 999 บาท ซึ่งเป็นอิ้นที่มีหลายที่เลียนแบบเยอะนะ ต้องดูดีๆจ้ะ ใต้ฐานอิ้นจะมีอุดผงมหาเสน่ห์ผงมวลสารนะจ๊ะ แล้วก็อิ้นจะสีทองชัดไม่เป็นตะกั่วนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีคาถาให้จ้ะ เพราะบางที่มันไปดูคาถาในเน็ตมา แล้วก็คาถามันค่อนข้างจะมั่วๆนะ บางที่เอามาผสมกันเละเทะไปหมด ใครสนใจติดต่อได้ที่ LINE เอก LP122 หรือ Dr. Ghost ออนไลน์นะจ๊ะ อันนี้ลงของให้แล้ว เดี๋ยวจะลงอีกทีนะจ๊ะ โอมอินเอ๋ยอินแก้วอินฮักอินหูมินก่อกอแยงอินแป่งใจฮักแป่งเมียแป่งปัวแป่งตัวชูฮักฮักเฮาแต่เนอฮักเฮาแต่เนอฮักเฮาแต่เนอสวาโหม แล้วก็เป่าลงไปที่อินจ้า แล้วก็คาถาที่จะทำให้